สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูแนวทางมาดูข้อมูลช่วงโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพน อาจารย์บอกว่าถ้าสูตรเดินต่อเจ็ดมาเต็มเต็ม ชุดสามตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมีอยู่ทั้งหมด สาม ชุดครับทุกท่าน มี ห้า หก เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ ห้า สอง เจ็ด ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ เจ็ด นั่นเองคุณผู้ชม ขอให้โชคดีแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ตามนี้ครับแอดแพนแพนชุดนี้ ต่อมาก็จะเป็นสูตรตัดหางเดียวครับ สูตรบนล่าง ยังไม่เคยลงให้มาก่อนนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาครับ งวดใหม่ได้ สาม เจ็ด แล้วก็ เจ็ด สาม ทุกท่าน สาม เจ็ด แล้วก็ เจ็ด สาม แอดแพนแพนพารวย ต่อมาครับถ้าสองมาเต็มๆค่ะพี่น้องเป็นสูตรบนล่างครับทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ สาม เจ็ด สอง เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด ครับ สาม เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด จัดไปครับแอดแพนแพน ต่อมาครับอีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลสามตัวบนตรงๆ ขออนุญาตขยายครับ อาจารย์ให้แนวทาง เด่นสองกับเจ็ดนะครับ น่าจะฟันสองชุดสามตัวก็ห้า สอง เจ็ด ห้า สอง แปด สองตัวได้ สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็ สอง เก้า สองตัวล่างของอาจารย์ หก สอง กับ หก สี่ เด่นสองกับหกนะครับ ฟันสอง จัดไปครับ อีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ ต่อมาทุกท่านใบนี้เป็นแนวทางของแอดณรงค์เดช ข้อมูลสามตัวบนของอาจารย์ มี สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง ทุกท่าน สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง สองตัวล่างของอาจารย์มี สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็ สี่ หก วันที่อยู่ด้านบนครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่าน ต่อมาครับยายตุ้มครับทุกท่านยายตุ้ม ใครชอบแนวทางของยายตุ้มมารับไปครับแคปหน้าจอด่วนๆเลย อาจารย์ให้มาสี่ใบนะครับทุกท่านเอาสองใบไปก่อนเนาะ อีกสองใบก็คือชุดนี้ครับทุกท่านวินปูเสือนอนแล้วก็ของแสลงห้ามกิน ของแสลงของอาจารย์มีสองหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์ครับ วันที่อยู่ด้านบนครับของแท้แน่นอน ต่อมาครับเป็นแนวทางของแอดเก้ครับ อาจารย์ให้แนวทางล่างมาตามนี้ทุกท่านแคปหน้าจอนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามชุดครับหนึ่งสี่แปดสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่แปดสี่เจ็ดหนึ่ง สองชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ครับหนึ่งสี่กับเจ็ดหนึ่ง ตีตัวไปกลับด้วยนะครับแนวทางแอดเก้ จะให้ดีก็กันบนไว้ก็ได้ครับทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางสองตัวบนครับทุกท่านสองตัวบน อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมดสี่ชุดครับสี่หกแปดหกเจ็ดหกศูนย์หกครับ อาจารย์ขีดเส้นใต้มาสองชุดครับสี่หกกับแปดหก ตีตัวไปกลับด้วยนะครับวันที่อยู่ด้านล่าง สองตัวล่างไปแล้วสองตัวบนไปแล้ว ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลสามตัวบนครับอาจารย์มีแนวทางมาให้ สองชุดเองครับทุกท่าน มีสองสี่หกกับสองแปดหกครับ สองสี่หกกับสองแปดหกครับ จัดไปครับ แนวทางของแอดเก้ ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีชุดโต๊ดคัดพิเศษสี่สิบสองตัว งวดประจำที่หนึ่งมิถุนาหกห้า แคปหน้าจอนำไปดึงตัวเด่นกันดูครับงวดที่แล้วมา ของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่านแต่ว่างวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ อาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรี ต่อมาครับแนวทางของแอดเฟกทุกท่าน รัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกห้า ชุดสามตัวบนของอาจารย์ครับ ให้มาทั้งหมดก็ หกชุดครับทุกท่าน มีเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งแปด แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งแปด เจ็ดเก้าห้า แล้วก็ แปดเก้าห้า สองตัวของอาจารย์มีหนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็เก้าห้าครับทุกท่าน ล่างสองชุดครับศูนย์สี่กับสามสี่ จัดไปครับแนวทางของแอดเฟก งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปแต่ว่างวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับทุกท่าน จะกลับมาเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอทัศครับบนเต็งโต๊ด ชุดสามตัวของอาจารย์ เจ็ดสามหกทุกท่านเจ็ดสามหก สองตัวก็หนึ่งหกสามหกสามแปดแล้วก็หกแปด ล่างชุดเดียวของอาจารย์เก้าแปดทุกท่าน วันที่อยู่ตรงนี้ ต่อมาครับใครรอแนวทางเหรียญครุฑแท้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเป็นคู่โต๊ดบนทุกท่านของอาจารย์มีสองศูนย์ตรงนี้ งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์ก็มีเข้าคู่โต๊ดนะครับหกสี่ไล่เรียงดูสถิติได้ครับสามงวดหลังสุดตามนี้เลย งวดใหม่คือใบนี้ครับหนึ่งทับหกทับหกห้าเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่าน จัดไปครับวันที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ชุดสามตัวของอาจารย์ครับสามหนึ่งแปดหนึ่งสามหก ห้าเจ็ดหนึ่งทุกท่านสามหนึ่งแปดหนึ่งสามหกห้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวก็มีหนึ่งแปดห้าเจ็ดสี่หกเก้าหกครับ หนึ่งแปดห้าเจ็ดสี่หกเก้าหก จัดไปครับเหรียญครุฑแท้ ต่อมาครับเม็ดเดียวของแอดชายกูล อาจารย์ให้หกสี่เจ็ดมาทุกท่านหกสี่เจ็ด สองตัวก็สี่เจ็ดครับ วันที่อยู่ตรงนี้หนึ่งมิยอหกห้า ต่อมาครับแม่แจ็คกี้ทุกท่านแม่แจ็คกี้หนึ่งมิถุนายนหกห้า อาจารย์บอกว่าลูดหกลองเจ็ดทุกท่านลูดหกลองเจ็ด ชุดสองตัวก็อยู่ด้านบนตรงนี้ครับสามตัวของอาจารย์มีสองหกแปด สี่หกหนึ่งเก้าหกสองแล้วก็เจ็ดหกห้า ในส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิด แนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เลยมีตัวกันด้วยนะครับตรงนี้หกเจ็ด จัดไปครับแม่แจ็คกี้ เอาแนวทางแม่แจ็คกี้ไปแล้วก็เอาแนวทางเชฟต้นไปด้วยครับ เชฟต้นบอกว่ารูดห้าลองหนึ่งครับ ชุดสองตัวอยู่ด้านบนสามตัวอยู่ด้านล่างครับสามตัวก็มีหกห้าเจ็ดหกห้าสองหกห้าแปดแล้วก็หกห้าหนึ่ง กันสองชุดครับตรงนี้เป็นชุดสองตัวเจ็ดสี่กับหกสี่ เชฟต้นกับแม่แจ็คกี้ทุกท่าน ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดสามตัวบนของอาจารย์ครับมีหนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดหก เจ็ดสองห้า แล้วก็เจ็ดสองแปด สองตัวล่างมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สี่สอง แล้วก็สี่หกทุกท่าน ตามนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของบัวคำศรี หนึ่งทับหกทับหกห้า ชุดสามตัวครับ สี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหกสี่ สองตัวก็มีหนึ่งเจ็ดหกสี่แปดห้า แล้วก็ห้าหกครับ บัวคำศรีครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐ รัฐบาลไทยงวดนี้ผมว่ามีแปดกับหนึ่งอาจารย์ว่างั้นทุกท่าน มีแปดกับหนึ่ง แปดหนึ่งคักๆกระเด้ออาจารย์ว่างั้นทุกท่าน ตัวเดียวจบ ชอบก็จัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ